เผยแผ่พระบรมโพธิสมภาร เสด็จเยือนเพื่อนบ้านทั้งไกลใกล้ กระชับมิตรแปรปรับกระชับใจ รังสรรค์ยุคสุขสมัยด้วยไมตรี
ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนชวา บาหลี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสนพระราชหฤทัยในวัฒนธรรม และวิถีชีวิตที่หลากหลายของผู้คนบนเกาะชวาและบาหลี ทรงบันทึกเรื่องราวเหล่านั้นไว้เป็นภาพยนตร์ และยังทรงเล่าเรื่องราวที่ทรงพบเห็นไว้ในพระราชหัตถเลขา มีลักษณะการเล่าเรื่องคล้ายคลึงกับพระราชนิพนธ์ไกลบ้านในรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสนพระราชหฤทัยในวัฒนธรรมประเพณีที่แตกต่าง ทรงเล่าในพระราชหัตถเลขาความตอนหนึ่งว่า น้ำเสวยของฉันนั้นเวลาเชิญมาต้องกั้นกรดทองด้วย ขุนนางยกใส่ถาดมาเสมอหัวไหล่ แล้วลงคลานเอามาตั้ง แล้วถวายบังคมด้วย คนใช้ที่โซโลไม่ไหว้ใครนอกจากสุนันเท่านั้น ซึ่งสุนันหมายถึงเจ้าผู้ครองนครในชวา อีกทั้งยังสนพระราชหฤทัยในประเพณีและวัฒนธรรมของชาวพื้นเมือง โดยที่ซองกอริติได้ทอดพระเนตรการแต่งงานตามประเพณีของชาวบ้าน ซึ่งทางการได้จัดถวาย เป็นประเพณีการแต่งงานที่ใช้ไก่เสมือนสินสอดสำหรับเจ้าสาว โดยพระราชทานเงิน ห้าบาทกับเสมาทองคำ มีอักษรพระปรมาภิไธยแก่เจ้าสาวไว้ในโอกาสสำคัญของคู่บ่าวสาวนั้น เกาะบาหลีเป็นพื้นที่ที่ผู้คนนับถือศาสนาฮินดูเป็นหลัก พระองค์ได้เสด็จทอดพระเนตรสถานที่สำคัญ ตลอดจนพิธีกรรมทางศาสนาที่เดนปาซาได้ทอดพระเนตรการประกอบพิธีกรรมของหัวหน้านักพรต ซึ่งสวดมนต์และทำน้ำมนต์ตามแบบวัฒนธรรมท้องถิ่น ทรงบันทึกภาพยนตร์เก็บไว้ด้วยพระองค์เอง ภาพยนตร์ชุดประพาสชวาบาหลีที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงถ่าย เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชิ้นสำคัญที่ถ่ายทอดเรื่องราวโบราณคดี วิถีชีวิต และวัฒนธรรมของผู้คนที่หลากหลาย นับเป็นผลงานทรงคุณค่าต่อการเรียนรู้และศึกษาของอนุชนรุ่นหลัง